ภาคเหนือ
ครับอย่างที่เฮาฮู้กันแล้วครับว่านายกรัฐมนตรีของเฮานะครับนายเศรษฐาทวีสินหลังจากที่ได้รับตำแหน่งแล้วเปิ้นก็ได้มีแผนไว้ว่าจะออกปะพี่น้องประชาชนต่างจังหวัดตวยเตือนี้เป็นเตือที่สามในการลงพื้นที่แต่เป็นเตือแรกของพี่น้องตังเหนือที่จะได้ปะกับนายกรัฐมนตรีครับที่จังหวัดเชียงรายและก็จังหวัดเชียงใหม่ตวยครับการมาเตือนี้พี่น้องประชาชนจะได้อะหยังจากการตีนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่
อืม อืม ไปตีไหนตั้งได้พ่องเฮาจะได้ไอหยังพ่องนะเจ้าเดี๋ยววันนี้จะได้มาอู้จากัน
ครับ กับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรมรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณจักรพลสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ
ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้ที่ภาคเหนือตัวเอง
ครับยินดีเจ้านะครับ
ครับ
เออ เป็นคนเมืองบ้านเฮานี่นะเจ้า
แม่นครับผมครับ <laughs>
<laughs> คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีเนาะ
ครับ
เจ้า
ครับ
ถ้าอู้ถึงก่อนที่เฮาจะไปดูถึงภารกิจท่านนายกตีเปิ่นลงจากพื้นที่จังหวัดเจียงไฮ้เจียงใหม่
ครับ
ถ้าอู้ถึงในบทบาทหน้าที่ของคุณจักรพลก่อนสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ในส่วนของรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี อู้ถึงตำแหน่งนี้บทบาทภารกิจนี่เฮาเฮาย่าอะหยังจะได้พ่องเจ้า
ได้ครับก็ตำแหน่งเพิ่งได้รับหมาดๆแม่นครับเมื่อค
ครับ
เจ้า
รม.เมื่อวันที่ สิบสาม ครับ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของรองเลขาธิการนายกเนี่ยนะครับ ก็จะมี สาม แท่งนะครับ ก็จะมีด้านรองเลด้านการเมืองแม่นครับ บริหารงานในรัฐสภากับหน่วย
อืม
ครับ
การเมืองพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ
เจ้า
แหมแท่งหนึ่งกับระบบเศรษฐกิจครับ ส่วนของผมนี่ก็จะเป็นเรื่องของสังคมและความมั่นคง ก็จะดูเรื่องต่างๆครับ
อืม
เกี่ยวกับสังคมเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยครับ
อ
แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้
ครับครับ
ืม
อมยาเสพติด แล้วก็ในส่วนของการทำงานแต่ละชุมชนแต่ละพื้นที่อีกตัวครับผม แล้วก็มี
อ๋
เจ้า
แอมเรื่องก็คือดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวตัวครับ
อ
อันนี้ก็คือจะสโคปงานคร่าวๆที่ที่ต้องรับผิดชอบตอนนี้ครับ
เจ้า แสดงว่าแสดงว่ารองรองนี่คือมีสามคน
เหมาะเลยด้านท่องเที่ยว
แม่นครับ แม่นครับ
อืม
อืม
ดูในแต่ละ
ในแต่ละแต่ละฟิลไปแม่นครับ
เรื่องไปเลย
ครับรับผิดชอบกันไปโอ้ด้านท่องเที่ยวนี่คือแบบเหมาะเลยเนาะ
เจ้า
<laughs> ได้ตำแหน่งด้านนี้
ครับก็จับเรื่องนี้มาตลอดแม่นครับครับผมครับมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมมี
ครับครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ตัวครับก็จะมีหลายสิ่งที่ที่กำลังชาวเชียงใหม่ชาวภาคเหนือกำลังกระทบอยู่ครับ
อ๋อ ครับนั่นก็ถือว่าเป็นเป็นบทบาทหน้าที่ที่เขาต้องร่วมแสดงความยินดีกับคุณจักรพลแต่นี้ตัวที่ได้รับตำแหน่งนี้
ขอบคุณจะนะครับขอบคุณนะครับ
เจ้าเป็นคนเมืองบ้านเฮา
นะครับ เออ
ครับผม
โตย
เนาะคนเมือง
ครับ
เนาะแล้วก็เตือนนี่ก็ได้ลงพื้นที่มาตีเจียงไฮ้เจียงเจียงใหม่ก่อน
บ้านเฮาตัวเอง
ก่อนที่จะไปดูถึงภารกิจแหมสักน้อยด้วยความตั้งใจของท่านนายกเองเนี่ยเปิ่นตั้ง
ครับ
ครับ
อกตั้งใจจะได้ไว้เจ้า ว่าหลังจากตีฮับตำแหน่งปุ๊บ เฮาจะต้องแบบไปหาพี่น้อง ตีต่างจังหวัดตีแต่ละภาคอย่างอีเจ้าเปิ่น
แม่นครับ ครับผมก็ตอนนี้เราดูตามนโยบายที่เราหาเสียงไหมครับ หลังจากที่เราฟอร์มรัฐบาลแล้วเนี่ยครับ
ครับ
สิ่งที่เราหาเสียงไว้กับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราก็ต้องเข้ามามาขยับทำตามที่เราได้รับปากไว้แม่นครับ
อืม
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งหลักที่ทางทางหมู่เฮาเนี่ยครับได้รับปากพ่อแม่พี่น้องก็คือเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนินการตามรัฐธรรมนูญนะครับ สิ่งที่เป็นนโยบายหาเสียงไว้ก็ต้องพึงปฏิบัติให้แล้วเสร็จตามที่รับปากไว้แม่นครับ
อืม
ในส่วนของ Quick Win ที่รัฐบาลชุดนี้จะทำในร้อยวันแรก
อื
ครับ
นะครับสิ่งที่จะเทิร์นความลำบากของพ่อแม่พี่น้องได้ก็จะเป็นเรื่องของท่องเที่ยว
ม
อื
นะครับอันนี้จะเป็น
เจ้า
Quick Win ในสิ่งที่เราจะขยับและทำให้
ม
รายได้แล้วก็เศรษฐกิจปากท้องแต่ละชุมชนดีขึ้น
ครับ
ดูจากไทม์ไลน์ที่เราไปแม่นครับเราไปภูเก็ตพังงานะครับอันนั้นก็เป็นเมืองหนึ่งของการท่องเที่ยวแล้วก็รอ
เจ้า
ครับ
การที่จะพลิกฟื้นและเตรียมรับมือกับช่วง high season ปลายปีไตรมาสสี่นี้แม่นครับ
เจ้า
รอบสองเราไปที่โซนอีสานนะครับไปอุดรนะครับไปหนองคายไปขอนแก่น
เจ้า
ครับ
นะครับอันนั้นก็จะเป็นหัวเมืองทางด้านด้านทางอีสานนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องของการเกษตรนะครับเพราะว่าเราก็ต้องดูแลเปิ้ลแม่นครับรอบนี้เป็น
อืม เจ้า
อืม
เชียงรายเชียงใหม่ก็จะเป็นเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจ เอ็น อีซี
อืม
นะครับการค้าชายแดนรวมถึงการจะปรับตัวอย่างไรและรับมือในช่วง high season ของจังหวัดเชียงใหม่เฮาตัวครับแล้วก็มาอู้มาคุยเรื่องของการที่จะผลักดันเรื่องของพรบอากาศสะอาดการที่จะแก้ไข
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างยั่งยืนที่หมู่เฮาเชียงใหม่ครับผม
อื
เจ้า
ม
ครับ
ก็หมายถึงว่าแต้ๆแล้วในใจท่านนายกแล้วก็ทางทางทีมตัวน่าจะอยากไปทุกตีอยู่ละ น่าจะอยากไปทุกจังหวัดอยู่ละ
แม่นครับ
แต่เบื้องต้นเฮาเอาติแบบเป็น
ครับ
quick win ก่อน เหมือนที่อู้กันว่าเฮาต้องแบบจิ้มลงไปก่อนว่าเอ๊ะเฮาจะไปตีไหนตังใดก่อนได้เร็วที่สุดก่อน
แม่นครับครับ ครับ เป้าหมายก็คือไปเยือนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดให้ไวที่สุดครับผมครับ
ครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนวันนี้วันแรกที่จะมาถึงที่จังหวัดเชียงราย
ครับ
วันที่สิบห้านี้เชียงรายนี่นายกไปที่ไหนจุดไหนพองก็ครับ
ก็ลงเครื่องก็จะไปที่แม่สายเลยนะครับการค้าชายแดนนะครับก็จะมีการอู้คุยหลายหลายประเด็นอยู่ครับในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับระเบียงเศรษฐกิจเศรษฐกิจปากท้องบริเวณนั้นเป็นจะได้พ่องอย่างนะครับ
ครับ ครับ อืม
มีประเด็นเรื่องของยาเสพติดนะครับประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำต่างๆนะครับ
เจ้า
ของพี่น้อง
แล้วก็
อืม
ชาติพันธุ์นี่กันเนาะ
แม่นครับชาวหมู่หมู่ชาวชาติพันธุ์เราก็จะมาคุยเรื่องของที่ดินทำกินนะครับสิทธิ์ของการเข้าถึงการรักษาการศึกษาของละอ่อนเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของความความมั่นคงบริเวณการค้าชายแดนครับแล้วเศรษฐกิจปากท้องของชาวเชียงรายครับ
ครับ อืม อ๋อ
อื
ครับ
ม
เชียงรายนี่คือจุดตีแม่สายตีเดียวมันก่อนครับ
แม่นครับแม่นก็ด้วยด้วยด้วยภารกิจที่นักขนาของท่านนายกนะ
ครับ
แน่นเลย
ครับก็
ครับ
เจ้า <laughs>
หากจะขยับตัวจะย้ายที่จริงก็จะไปหลายที่หลายจุด
ครับ
ก็เพื่อความสะดวกแล้วก็เลยรวบรวมทุกปัญหาไปอยู่ที่จุดนั้นครับแล้วก็อู้
อ๋
อืม
คุยอู้จากันครับ
อ แต่หมายถึงพอไปตีแม่สายแล้วก็ส่วนอื่นๆก็มาอู้ตรงหั้นได้
แม่นครับแม่นก็
อ๋อ
ครับ
มีประมาณแปด แปดถึงเก้า ประเด็นครับที่เราหันว่ามันมันเป็น hot issue ที่จำเป็นต้องเร่งด่วนในการที่จะมามาพัฒนากันอย่างบูรณาการเนี่ยครับผมครับ
อืม
อืม
ครับ ซึ่งซึ่งพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็เตรียมต้อนรับนะครับสำหรับปอก้าแม่
ครับผม
หลายคนก็ดีใจ
ก้าที่อยู่ที่ห้านเนาะ
แม่สายนี่ถึงว่าเป็นเป็นจุดตีติ่งใหญ่เลยนะเจ้าเนาะ
ครับ
โอ้แม่นครับแม่นครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นหัวเมืองเป็นจุดที่ต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวการค้าการลงทุนต่างๆครับผมครับ
เจ้า
อืม ถ้าอย่างอี้ก็คือพี่น้องประชาชนตีตีอยู่เจียงไฮ้บัดเดียวเนี่ยปอก้าแม่ก้าอย่างเงี้ยครับก็สามารถฝากเรื่องถึงคณะทำงานถึงนายกรัฐมนตรีเลยได้ก็
อืม
แน่นอนครับ
ครับสำหรับวันนี้
แน่นอนครับหมู่เฮาเตรียมไปทีมงานที่ส่วนล่วงหน้าไปที่เจียงไฮ้ก็เตรียมพร้อมรับมือครับแล้วก็ทางทางสสแล้วก็ผู้สมัครที่เจียงไฮ้ก็พร้อมต้อนรับแล้วก็รับฟังปัญหาของที่ต้องเอาไปทำการบ้านต่อครับ
ครับ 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 ซึ่งแม่สายอู้ซื่อๆกกกำลังฟื้นตัว
เจ้า แม่น
ฟื้นตัวจากโควิดเจอโควิดเซ็ตน้ำท่วมแหมอีนะ
แม่
น้ำท่วมแล้วท่วมแหมนะ
ครับ
ท่วมแล้วหลายเตือนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตี
<laughs>
กาดด่านแม่สายนะครับ
อืม
เป็นการก้าขายอย่างอี้เนาะ
อืม ตอนนี้ก็คึกคักขึ้นมาผ่องละ
ครับ
หลังจากติปิดเงียบเหงาได้กะพอกันผ่านดางดานเนาะตังปุ้นก็ข้ามมาบ่ได้
นั่นน่ะ
ตังเฮาก็ไปบ่ได้ตอนนี้หลังจากเปิดด่านแล้วก็เริ่มกลับมาคึกคักเหมือนกัน
ครับ
ที่แม่สายจุดเดียวได้ตึงหมด ตั้งเรื่องของการค้า
อืม
เรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ได้หลายๆอย่างตรงหั้นเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าสมมุติเฮาฮับเรื่องอะหยังแล้วเนี่ย กระบวนการเฮา เฮา เฮาไปต่อจะได้เจ้า
โอเคครับครับ
ท่านรองหมายถึงเจ้า
ครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็จะมีทางกลุ่มคอรมอนะครับที่เกี่ยวข้องคือหากเราทำการบ้านเนี่ยครับทำการบ้านให้ท่านนายกเนี่ยครับก่อนจะไป
เจ้า
ครับ
ดูงานเนี่ยเราก็จะต้อง list ประเด็น pain point ต่างหากจากในพื้นที่นะครับพอเสร็จปุ๊บเรามา
อืม
wrap up ว่าปัญหาคืออะไรอย่างแล้วก็เราติดต่อทางกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
เจ้า
เราทำงานแบบเชิง action แบบแบบรวดเร็วนะครับก็
ครับ
อืม
เอารัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องบินตัวไปไปรับฟังตัว
อ๋
อ
นะครับแล้ว
ื
อ
ก็เราสามารถอธิบายถึงปัญหาได้ว่าปัญหาที่เผชิญอยู่เนี้ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงทบวงกรมใดพ่อง
ม
อื
ครับ
ครับท่านนายกก็ในฐานะที่ณปัจจุบันสามารถสั่งการได้แล้ว
ม เจ้า
ครับกลุ่มคอรมอที่ไปด้วยก็เจ้ากระทรวงที่เกี่ยวข้องก็สามารถ
อื
action ได้เลย
ม อ
ครับก็จะทำให้การ
อืม
ืม
แก้ปัญหาเนี่ยนั้นเกิดขึ้นได้ไวขนาดครับ
ครับ
อ๋อก็คือฟังตรงหั้น
ครับ
ตัดสินใจตรงหั้น
action เลย
อ
สั่งงานกันตรง
แม่นครั
ืม
หั้นได้เลย
บครับ
บ่ใจว่าฮับเซตปิกมาเข้าประชุมก็จะอาจจะจ้าไปสัก
ครับ อันนั้นบ่ใช่สไตล์ท่านเศรษฐาครับ
มันจะจ้าลำไปเนาะ
บ่ใจสไตล์อ๋
<laughs> บ่ใช่เศรษฐาครับ
ครับโอ้
อ
ดีเลยครับ
ครับ
อันย่ำกำหนึ่งวันนี้บ่ายสองโมงเกิง
อ่า
นะครับ ติดตามในเพจของ
พออย่างพอรถ
สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม <laughs> แล้วก็ถ้าพอเลขทะเบียน
อันนั้นพอไว้ตัวครับของแถมโบนัส
พอไว้ตอยพอไว้ตอ
แต่เมื่อกี้
โบนัส
ยพอไว้ตอย
เฮาเฮาลักถามก่อนเข้ารายการนะเจ้าคุณผู้ชม มันมีสองกันนะกะเจ้าตอนนี้
แม่นสองกันแหมเหมาะ
<laughs> เชียงรายหนึ่งกะ
จังไห้หนึ่งกันจังใหม่แหมหนึ่งกัน แต่จังใหม่วันผูกวันที่สิบหกพอดีเหีย
ก็ได้อยู่ตอนเจ้า
จะเสาะซื้อตันก็ได้ก็ตันก็
ตอนเจ้าได้ได้ค่ะ ตอนเจ้าได้อยู่
ตอนตันได้อยู่ อันนี้ก็คือภารกิจของตีเจียงไฮ้ตีดันแม่สาย
ครับ นั่นครับ
เสร็จแล้วคือพอบัดแรงวันเนี้ยก็มาตีเจียงใหม่ก่อนแต่เจียงใหม่ตอนตอนบัดแรงวันนี้ยังมีภารกิจอย่างเตืออีหนอวันพูกวันที่สิบหกวันเสาร์เริ่มจุดไหนก่อนก็ครับตีนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่
ครับ ครับย้อนไปหักของวันที่สิบห้ามั้งครับมาถึงเย็นนี้ก็แรงนี้ก็จะเรียกทีมประชุมทั้งหมดนะครับ
ครับ
wrap up
โอ้
อืม
ของงาน
ประชุมเลยครับ
แม่นครับแม่นก็ว่างานที่เกิดขึ้นคืออย่างครับแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมของเช้าวันพุธมั้งครับ
ครับ ครับ
ของวันพุธก็ภารกิจเริ่มแต่เช้านะครับก็ไปทางอุโมงค์ผันน้ำดอยสะเก็ดนะครับติดตามเรื่องของอุโมงค์ตั้งแต่แม่แตงแม่งัดแล้วก็แม่กวงนะ
เจ้า
อื
เจ้า
ครับเพื่อที่จะเป็น
ม
เร่งให้ติดตามให้แล้วเสร็จนะครับแล้วก็เกิด operate ได้เลยนะครับเพื่อเป็นของขวัญให้ชาวเชียงใหม่และชาวลำพูน
ครับ
นะครับในเรื่องของอุปโภคบริโภคและด้านเกษตรนะครับเสร็จปุ๊บก็จะไปโครงการพระราชดำริห้วยฮ่องไคร้นะครับเพื่อไปไปศึกษานะครับไปให้ความสำคัญแล้วก็ไปเรียนรู้แล้วก็เชิดชูนะครับในส่วนของโครงการพระราชดำริของท่านนะครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บก็ก็จะมีการเดินทางไปไปฟังกลุ่มสตาร์ทอัพนะครับของชาวเชียงใหม่นะครับว่าปัญหาต่างๆคืออย่างแล้วเราต้องการที่จะผลักดันหมู่เปิ้ลเนี่ยครับว่าประเทศไทยสามารถมียูนิคอร์นได้เช่นกันเพื่อให้เติบโตใน
อืม
อืม
เรื่องของนวัตกรรมนะครับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆต่างๆนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงมีส่วนของภาคจังหวัดภาคเอกชนแล้วก็สถาบันนักศึกษานะครับที่จะมาอู้คุยกันในเรื่องของเหตุการณ์ปัจจุบัน รอบๆทั่วๆไปของชาวเชียงใหม่นะครับเรื่องของปัญหาระบบขนส่งสาธารณะ
ครับ
นะครับเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของสภาพความเป็นอยู่เรื่องท่องเที่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
อื้อฮือ
แล้วก็ pain point ต่างๆที่เปิ้ลอยากจะให้รัฐบาลมารับฟังแล้วก็ไปแก้ไขอย่างถนนต่างๆใช่ไหมครับ
เจ้า อืม
โอเคว่าเรามีว่าเรามีนโยบายเมกะโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นคือชาวเชียงใหม่นักขนาด
ครับ
เจ้า
แต่ปัญหาที่เราหันอยู่เนี่ยก็จะล้อและแก้ไขปัญหาไปพร้อมกันครับ
อืม แสดงว่าแต่ละเรื่องตีเฮาดึงขึ้นมาเป็นจุดที่เฮาจะไป
อืม
ครับ
ฟังรวมไปถึงตีเฮาจะไปดูเนี่ย แสดงว่ากึดกันมาขนาดนักแล้วเหมือนกันนะเจ้า
ก็
ว่าจะฮื้อไปที่ไหนเพราะด้วยเวลาด้วยไอ้อย่าง
ครับ
เนาะ
ต่างๆเนี่ยจะแสดงว่าแต่ละตีเนี่ยสำคัญเลย
ครับ
แม่นครับเราเราโอ้ต้องถ้าย้อนไปเราทำการบ้านตั้งแต่ตอนก่อนจะมาเป็นนโยบายการเลือกตั้งแล้วแม่นกว่าครับ
เจ้า
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเอาปัญหามามาแผ่นะครับแล้วก็มาหาวิธีการแก้ไข
มาดูโอ้โห
ครับ
ครับแล้วก็ถึงเวลาตอนนี้เราเราได้เป็นในฝ่ายบริหารของประเทศแล้วก็มีความ
อืม
อืม
สามารถนะครับในการที่จะเข้าไปข้อที่หนึ่งไปแก้ไขปัญหาแต๊ๆสองไปรักษาคำพูดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เราได้หาเสียงไว้นะครับ
ครับ
เจ้า
จนวันนี้เราได้รับความไว้วางใจนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสในมีความสามารถในการที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ก็ต้องรีบทำตามสัญญาครับผม
อืม
อืม
เจ้า ด้วยความที่เฮาเป็นคนเชียงใหม่ตัว
ครับ
ย่าฮื้อเฮามีข้อมูลแบบแน่นแบบสุดๆเลยอีกก็เจ้า
อ๋อแม่นครับแม่นก็เราก็เดินเตลนะครับก็พบปะพ่อแม่พี่น้องก็หันถึงปัญหาแต๊ๆว่าเวลาเปิ้ลมามาอู้มาคุยมากอดเนี่ยครับปัญหามันคืออะไรอย่างพ่องเนี่ยครับ
ครับ ครับซึ่งที่หันอยู่ก็คือเป็นตรงอุโมงค์คุณผู้ชม อ่า นี่ตัดมาตีห้วยฮ่องไคล้
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตีอุโมงค์สักกั้มยังตีอุโมงค์เองเนี่ยด้วยระยะทางมันก็นักแล้วก็ความคืบหน้าในการสร้างไอ้อย่างตัวเนี้ยยังอุโมงค์ผ่านน้ำเนี่ยจุดหลักๆเลย
ครับ
ครับ
เฮาอยากไปดูไอ้อย่างแล้วก็ท่านนายกมีความตั้งใจว่าอยากจะไปดูไอ้อย่างเจ้า
ครับ คือความหมายแต๊ๆนะครับก็ไปเร่งรัดนะครับมันถึงก่อสร้างได้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลายแล้ว
ครับ
เจ้า
นะครับเพียงแต่ว่าการที่จะให้มันเกิดการให้ฟังก์ชันมันเกิดเลยนะครับแล้วก็ได้เกิดการ
อืม
operate จริงๆนะครับว่ามันติดตรงไหนมันเป็นจะได้พ่องก็คือไปให้ทั้งกำลังใจครับแล้วก็เ
เจ้า มันจะแล้วตันกอมันไอ้อย่างจะได้
อืม
พื่อไป
อืม
ไปกระทุ้งทวงถามเพื่อแล้วเสร็จให้ไวที่สุดมันครับเพราะคน
ครับครับ
เจ้า
ก็รอเนาะแล้วก็มันก็เป็นระหว่างที่เราสามารถเดินทางไปโครงการพระราชดำริห้วยฮ่องไคร้
อืม เจ้า
บริเวณเดียวกันของเส้นดอยสะเก็ด
เจ้า
ก็
ครับ เส้นทางที่
ถือว่าเป็นประโยชน์น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งหากมีการแวะแล้วก็ขึ้นมารับฟังปัญหาแล้วก็ได้มา present ว่าตอนนี้มันติดอะไรอย่างพ่อง
อ๋
อ
ครับ
อจะได้ไปติดตามตัวเนาะ
ื ม คือด้วยเส้นทางเดียวกันตรงหั้น
ครับ
ครับ
โตย
bottom line ก็คืออยากให้มันแล้วเสร็จไวที่สุดเพื่อที่จะได้ทำงานและเกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องโดยไวเนี่ยครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
คืบหน้าก็บ่ดีแบบเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ก็คือมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แม่นครับ
บ่ต้องเซตตรงเวลาก็ได้ เซตก่อนก็บ่นี่มีบ่ได้
เสร็จก่อนซ้ำดี
อ่าครับ
ว่าหยัง
เสร็จก่อนซ้ำดี
แล้วก็ตรงมันเป็นเส้นบายพาสด้วยกันมันก็
เจ้า
ครับ
มันก็ดีที่จะ หันหื้อนักที่สุดมันก็ครับ
ซึ่งเวลาเราเตียวตางไปพะเยาไปเชียงรายก็จะง่ายขึ้นละสำหรับกำนี้จากนี้ต่อไปเนาะพูดถึงเส้นทาง
อืม อืม
โอ้ก็แน่นอนครับแล้วก็ไปสอดคล้องกับถนนเส้นหนึ่งหนึ่งแปดเส้นดอยสะเก็ดแม่นก็ครับตรงนั้นที่เราก็พยายามหารือในสภาชุดที่แล้วแล้วก็ฮือฮือเสร็จสมบูรณ์ได้
ตรงนั้น ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นถนนเส้นหนึ่งที่สวยแล้วก็ได้ได้อำนวยความสะดวกให้พ่อแม่พี่น้องตัวเนาะครับ
ครับตามกำหนดการถึงห้วยฮ่องไคร้ประมาณ
สิบเอ็ดโมงกึ่ง
สิบเอ็ดโมงกึ่งที่เขาจะไลฟ์เพจตัวที่ห้วยฮ่องไคร้ฮันห้วยฮ่องไคร้ฮันฮันนายกรัฐมนตรีอยากดูอย่างเป็นพิเศษก็ครับ
ครับ ครับ ก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นโมเดลหลักแต๊ๆนะครับที่จะทำให้ให้ป่าเนี่ยมีความยั่งยืนนะครับการพัฒนาเรื่องไร่เลื่อนรอยนะครับมีการ
ครับ
อืม
พัฒนาในเรื่องของการเกษตรการเพาะปลูก
ครับ
นะครับประเภทการปลูกที่ทำให้เพิ่มมูลค่าทั้งตัวพืชผลและคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่นะครับรวมถึงการที่จะสร้างบูรณาการระหว่างคนที่อยู่กับป่าได้อย่างไรนะครับเป็น
ครับ
เจ้า
โครงการหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงป่าสมบูรณ์เมื่อวานผมได้ไปเป็นส่วนเรื่องหน้าไปดูศึกษาอีกครั้งหนึ่งที่จริงก็
อืม เจ้า
อืม
ไปหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้
ครับครับ
เจ้า
ก็ยังได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มากขึ้นนะครับมีพืชพันธุ์หลายๆอย่างที่สมัยท่านรัชกาลที่เก้านะครับได้ได้เมตตาแล้วก็ได้ได้ทรงปลูกไว้นะครับโครงการ
อืม
ครับ
นี้ก็ยังเติบโตอย่างยั่งยืนและเสถียรเป็นโมเดลหลักที่จะสามารถพัฒนาไปในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทยได้ครับ
เลี้ยงกบเลี้ยงไก่เลี้ยง
เจ้า ทุกอย่าง
โอ้ใช่ครับ
เป็ดเลี้ยงปลาทุก
มีทุกสาขา
แม่นแม่นเป็นเป็นป่า
อย่าง
โอ้
สมบูรณ์อย่างยิ่งครับแม่น
ปากท้องพี่น้องประชาชนนี่คือถ้าไปต่อยอดได้สบายเลยตรงนี้เลยสำหรับตีห้วยห้องไคร้
อยู่ตรงนั้นเลยแม่นครับ แม่นแม่น
เจ้า
แม่นครับผม
สิบเอ็ดโมงเกินคุณผู้ชมท่าพอเพตีสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่เนอร์นะครับ
อืม เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์สดให้ดูภารกิจติฮั่นตุ๋ยนะเจ้าจากห้วยฮ่องไคร้แล้วไปไหนต่อนะเจ้า
ครับ
ห้วยฮ่องไคร้ก็จะไปศูนย์สเต็ปนะครับอยู่ในในเป็นเครือของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตรงโซนแม่เหีย
ครับ
อ๋อ ศูนย์
ครับครับ
แม่นครับศูนย์วิทยาศาสตร์ครับตรงนั้นเรา
วิทยาศาสตร์
อืม
อ๋อ
ก็จะมีคุยเรื่องสตาร์ทอัพกับกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่นะครับเกี่ยวกับไอเดีย
อื
อืม
ม
ใหม่ๆแล้วก็มารับฟังถึง success story ของเปิ้ลนะครับแล้วก็เปิ้ลก็จะมามาช่วยขยายผลว่าปัญหาแต๊ๆเนี่ยที่มันไปมันไปบีบมันไปรั้นทำให้เศรษฐกิจใหม่ๆหรือธุรกิจใหม่ๆสตาร์ทอัพมันเกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินคือ
เจ้า อืม ทำไม
ครับ
อย่างพ่อง
เปิ่นถึงบอกว่าเจียงใหม่มันเป็นมันเป็นเมืองปราบเซียนมันคืออะหยัง
แม่นแม่น หรือว่ามันก็จะไปต่อยอดในเรื่องของ
เออ
digital nomad ตัวกลุ่มต่างๆนะครับ
อืม
อื
แล้วก็แหม forum หนึ่งก็จะเป็น
ม
session ของของสภาพเศรษฐกิจภาพรวมของเชียงใหม่ต่างๆครับก็ในนั้นจะมีสอง
ครับ
session ในการรับฟังครับผม
อันแสดงว่าจุดเนี้ยนักธุรกิจรุ่นใหม่ของเชียงใหม่ก็ก็จะจะจะไปรวมตัวกันที่ฮั่นตัวเพื่อจะนำเสนอหารือแนวทางต่างๆกับนายกรัฐมนตรี
ก็จะไปรวมอยู่ในนั้นครับ แม่นครับแม่นถึง
อืม
อีเนาะ
ภาครัฐและเอกชนแล้วก็แล้วก็กลุ่มภาคประชาชนด้วยครับ
อืม
จะได้ไปฟังตัวเปิ่นการทำธุรกิจว่าบางคนบอกมันจะได้ล่ะ
ครับ เนาะ ครับ
มาอยู่เจียงใหม่มันอย่างบ่ขายเป็นปราบเซียนอย่าง
อืม อืม
เนาะปราบเซียนตั้งแต่เลยอย่างเงี้ย
มาเปิดได้กำเดียวอย่างกับแบบ เออบ่เติบโตเองก็จะได้มาอู้จาก
หาทางออกร่วมกันกับนี่เนาะ
ครับ
อ่า
ครับ
แล้ววัวลายเลยก็เจ้าไปเดินแอลถนนคนเดินเลยก็เจ้า
เสร็จแล้ว
อ่าหลังจากนั้นก็ก็มีไป
ในซาฟารี
ที่ไนท์ซาฟารี
อ่
ครับ
นะครับก็ไปดูในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับแล้วก็วัฒนธรรมล้านนา
า
อื
เจ้า
ม
ครับแล้วก็ถือโอกาสตรงนั้นเป็นการรับประทานอาหารเย็นไว้ตัว
อืม
ครับ
นะครับก็รับฟังแล้วก็ว่าเราจะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นนโยบายหลักของเราอย่างไรตัวนะครับแล้วก็พลิกฟื้นความเป็นเชียงใหม่ โอท็อป champion product ต่างๆครับก็จะมีในการพูดคุยในวง รับประทานอาหารเย็นในวันพรุ่งนี้
อ๋อ
เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปตรวจสภาพเศรษฐกิจปากท้องนะครับ การค้าการขายที่ถนนวัวลาย
อื
ครับผมครับ
ม
จับพอดีเนาะมาวันเสาร์
มาวันเสาร์
แม่นแม่น
วัวลายคึกคักอยู่แล้ว อย่างเงี้ยนะครับ
อย่าขอให้อย่ามีฝน
ครับ <laughs>
ครับ
<laughs> มีก็บ่เป็นหยังเนาะ
เออ
แม่นครับก็ไปได้
ครับ
เจือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะมาช่วยกางจ้องฮื้อขนาดเลย
ได้ไปหาแหนมเตื้องครับครับ
เนาะ แม่น แม่นแล้วนะครับ
<chuckles>
<laughs> ครับ
เพราะว่าวัวลายก็ถึงว่าเป็น เป็นจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยว
แม่นครับ
ได้มาแอ่ว ถ้าไม่แอ่วเจียงใหม่วันเสาร์ติดก็ต้องแบบเดินวัวลายทุกวันเสาร์อย่างเอี้ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นแหมจุดหนึ่งที่จะได้ปะกับ
ก็คงก็น่าจะได้แวะที่วัดศรีสุพรรณอะหยังอี้โตยบริเวณ
ครับผมครับ
ครับ
ตรงหั้นอยู่แล้ว อู้ งามขนาดเลยนะเจ้า
ครับ อันนี้
ภารกิจ
โดยรวมของวันผูกวันเสาร์
ครับ
ตลอดทั้งวันจบตีวัวลาย
จบที่วัวลายนี่นะเจ้า
แม่นครับแม่น
ครับ
ครับ
วันที่สิบเจ็ดครับ
ครับเช้าวันอาทิตย์ก็จะไปสักการะครูบาศรีวิชัย
ครับ
นะครับผมแล้วก็ไปรับฟัง พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณสนามบิน
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็มีมีมีความต้องการเราจะวีซ่าฟรีให้คนจีนและคาซัคสถานวันที่ยี่สิบห้านี้แล้วมันก็ครับ
ครับครับ
เจ้าแม่นละ
ก็เพื่อต้อนรับกลุ่มช่วง Golden Week ของนู่นนี่นั่นแล้วก็มันจะมีประเด็นของการที่จะขยายช่วงเวลาบิน
อืม
อ
เจ้า
นะครับหลังเที่ยงคืนเราก็มีความต้องการที่จะไปฟังจากผู้ที่รับผู้ที่คาดว่าจะได้รับปัญหานั้นบริเวณนั้นครับก็จะไปที่เทศบาลแม่เหียนะครับ
ืม ครับ
เจ้า
ก็จะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณนั้น
รอบๆ
ครับ
นะครับไป
สนาม
รอบๆ
รับฟัง
บิน
สนามบิน
ว่าให้ครบถ้วนนะครับว่าก่อนเราจะตัดสินใจจะได้เป็นนโยบายก็ควรฟังให้ให้แล้วเสร็จเนาะ
อืม
ครับ
ครับผมแล้วก็จะไปดูที่สนามบินเชียงใหม่นะครับในสองบริบทก็คือการขยายอาคารใหม่ของสนามบินแห่งที่หนึ่งเป็นอย่างไรนะครับ
เจ้า อืม
ครับ
แล้วก็จะให้มีผู้บริหารของ เอ โอ ที มาวิเคราะห์ analysis ให้เราฟังว่าสนามบินแห่งที่สองที่เราต้องการจะสร้างเนี่ยมีความคืบหน้าอย่างไรมีความเหมาะสมอย่างไรแล้วก็มีอุปสรรคจะได้พ่องเนี่ยครับผมครับ
ครับ
เจ้าแสดงว่าเรา
แล้วก็เดินทางปิกครับ
เจ้า แสดงว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้ว แม่นก่อเจ้า ท่านรองว่า
ตึงหมดเนี่ยแม่นครับ
ว่าสมมุติว่าถ้าพี่น้องบ่เดือดร้อน โอ๊ย โอเค บ่เป็นหยังมาได้ หลังเที่ยงคืนเรามีกี่เที่ยวบินอะหยัง เรา เราพอจะมีข้อมูลตรงหั้นแล้ว
แม่นครับแม่นเรามีข้อมูลพื้นฐานครับแล้วก็มีความมีข้อมูลในส่วนของฝ่ายต่างประเทศแล้วก็สาย
อืม
เจ้า
การบินที่ว่าเราได้ได้ประสานแล้วก็มาอู้คุยกันก่อนละนะครับอันนั้นก็คือ
ครับ
อืม
เป็นข้อมูลพื้นฐานชุดความรู้ที่เราก็ต้องมีเพื่อมาอธิบายพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าว่าตรงนี้
เจ้า
A บ่ได้งั้นเป็น B ได้ก่อน
ครับ
เอ๊ะถ้าเกิดแบบหลังเที่ยงคืนถึงเจ็ดวันอันนี้มันเหมาะมันบ่เหมาะสมแต่มัน
อืม เจ้า
อืม ๆ ๆ
สามารถสร้างเม็ดเงินนะสร้างจำนวนพ่อแม่พี่น้องจะดีขึ้นเท่าใด
อา เจ้า
งั้นก็ครึ่งทางบ่สามวันในช่วงของ weekday เนี่ยครับก็ก็มี
อ๋อ
option ให้พ่อแม่พี่น้องดีที่สุด
อ๋อ
อาจ
ครับ
เนี่ย
จะแบบทุก ห้า วัน เจ็ด วัน สาม วัน
เว้นวันอย่างอี้พ่อง
แล้วแต่ละวัน
อ่า
แล้วแต่อีเนาะ
นี่มันมันถี่ก่อเจ้าท่านรอง
อ่ามันมีจะเอี้ยครับเหตุผลที่คิดเนี่ยเราบ่ได้นั่งคิดนั่งคิดเองนะครับ
เจ้าเจ้า
ครับ ๆ
ก็จะมีทางต่างชาติเนี่ยบอกว่าหากอยู่ที่เชียงใหม่ได้แหมบินหลังเที่ยงคืนจะอยู่เชียงใหม่แหมสองวัน
อ๋อ
อ่ามันจะเป็นการเพิ่มสล็อตการบินของสายการบินที่เปิ้ลจะ
อ๋
อ๋อ
ตัดสินใจว่า
อ
งั้นถ้ามา landing ที่เชียงใหม่หลังเที่ยงคืนได้สักถึงตีสองตีสามเนี่ยครับ
ครับ ๆ
อา
flight การบินจะเยอะขึ้นประมาณห้าสิบ flight
โอ
โอ้โ
อ่าพอ flight เนี่ย
้
ฮ
มันก็ขนนักท่องเที่ยวมาเศรษฐกิจก็อยู่ก็
อ๋อ
จะหมุนเวียนอยู่ตรงนี้
ครับ
เจ้า
หากเกิดขึ้นตรงนี้เป็นตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้องได้หัน
ได้หัน
อื
และนี่จะโอเคก่อแต่ถ้า
อืม
ม
เจ็ดวันนี้โอ้ บ่ไหวเนอร์เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะจะพักผ่อนเนี่ยครับ
อ่
ครับ
เราก็
า
ครับ
มีข้อมูลตรงนี้ไปตอบทางสายการบินของต่างประเทศเหมือนกันเนี่ยครับ
อื
อื
ม
ก็ต้องทำงานล้อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะครับ
ม
คือยังอย่างน้อยต้องมีข้อมูลทั้งสองฝั่งจะได้อู้
ครับ
แม่นครับ
กัน อันแผนหนึ่งมาได้แผนสองก็แผนสามก็
ครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างบางสายการบินเนี่ยครับถ้าจอด overnight จอดข้ามคืนบ่ได้
ครับ
หรือต้องจ่ายค่าจอดประมาณโอ้หลักแสนเนี่ยเปิ้ลก็บอกคุ้มที่จะตัดสินใจที่จะบินมาที่เชียงใหม่
เอาเปิ่นก็บ่มาไปเลยอ๋อ
แม่นครับเพราะฉะนั้นหากมันได้มันก็จะเป็น step ในการทำงานให้ครบ
อ๋
อ
เนี่ยครับ
อ
ืม
อันก็ต้องมา มาบอกข้อดีให้กับพี่น้องประชาชนรู้ตัวว่าข้อดีมีอะหยัง
อืม
ครับแม่นแม่นแม่น
พ่องหนึ่ง สองสามสี่ แล้วก็ฟังพี่น้องประชาชนด้วยว่า
อืม
ข้อเสียอย่างจะได้พ่องอันก็ปะกันครึ่งทาง
ครับ เอาแน่นอนครับ
อืม
ครับ
Public Hearing เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับในการทำงาน
แม่น
อ๋อ
แต่ฮะ
แม่นครับ
เราเข้าใจแล้วเพราะว่า
แม่น
เวลาของต่างประเทศกับบ้านเราอาจจะ
แม่น time zone
บ่ตรงกัน
อื
ครับ
ม
พอเปิ้นลุกปุ้นมาพอมาบ้านเราเสร็จตีสองตีสามอ่ะยอมเข้าที่พักให้น้อยหนึ่งเจ้ามาแอลเลย
เออ
ครับ
แล้วเราก็ต้องอู้สื่อสารไปกับคนรอบอื่นด้วยนะที่บ่ได้อยู่ใกล้สนามบินน่ะเราก็จะ
ครับ
ครับ
แบบก็คือเปิ้นมากะ
เออ
อ่า
ตัวบ่ได้อยู่หั่นไง
<laughs> แม่น
ต้องบอกว่า
ก็ต้องให้หันถึงถึง
แม่น
ตัวบ่ได้อยู่หั่นไง
ถึงผลประโยชน์แม่นกับครับตัวเลขแล้ว
ครับ
เออ
ก็อย่างมีเลยนักท่องเที่ยวอย่างหรือนักลงทุนเนี่ยครับเพื่อจะปิกหลังตีหนึ่ง
อืม
เพื่อจะทำธุรกิจได้แหม
อืม
อืม
สักวันสองวันเนี่ยครับก็ต้นต้องตัดสินใจ
อืม
อ๋อ
มันก็จะเพิ่มจำนวนของการวันที่อยู่ครับแล้วเพิ่มตัวเม็ดเงินในการใช้จ่ายเนี่ยครับผม
โอ้เป็นห้าสิบเที่ยวเลยอีกาเนาะ
เหมาะเนาะ
กึดถึงแต่
อาจจะหนักกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็ได้
อาจจะนักกว่านั้นได้ครับ
ถ้าแต่ละลำเต็มเต็มเต็มแหมว่ากึดดูจะมาแบบคึกคัก
อู้อืม
ครับ
แอลก็ได้ขนาดไหนอีน่ะ
แล้วมันก็จะไปย้อนถึงทำไมถึงขยายอาคารแม่น
อ่
อืม
กับครับการเพิ่มขยายถนน
า ครับ
การที่จะรองรับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนไก่กับไข่อะครับหาก
อืม
ครับ
เราไม่มีตรงนี้คือพร้อม infrastructure บ่พร้อมตรงนี้ก็มันก็จะย้อนกันไปมาอะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทำงานเราคิดถึงว่ามันต้อง
ครับครับ
two way หรือมากกว่านั้นมันไม่ใช่แค่
อืม
win win ละมันก็ต้องห้าหก win ถึงจะถึงจะคุ้มครับ
ครับ พูดถึงการปรับปรุงสนามบินนะครับเขาเขาหันว่ามันก็มีตีจำกัดต้องมีการตุบอันเก่าหรือว่าขยายโซนไหนจะได้ก็ครับท่านรองครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็มีอาคารจอดรถนะครับ parking building เนี่ยเรียบร้อยละก็แล้วเสร็จแม่นครับแล้วก็ตอนนี้มีแหมอาคารหนึ่งนะครับที่ขยายรับรองในเรื่องของการรับเรดาร์ต่างๆนะครับแล้วก็ขยายในส่วนของของ
ครับ อยู่ตรงฝั่งนี้ละเองนะครับ
terminal แต่ว่าก็จะหันว่าตัวรันเวย์นะครับก็ยังเหมือนเดิมยังเท่าเดิม
ครับ
เจ้า
ครับอันนั้นก็แผนระยะสั้นเราได้วางไว้ละระยะกลางระยะยาวก็ถึงเวลาหรือไม่ที่ควรจะต้องมีสนามบินแห่งที่สอง
อ่
อ
จากจำนวน
า
ืม
นักท่องเที่ยวจากจำนวนที่เรากำลังจะสร้างขึ้นจากจำนวนที่เมกะโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ครับ
ที่เชียงใหม่หรือภาคเหนือเฮาเนี่ยครับเพราะนั้นก็เป็นการวางแผนให้ครบระบบครับผม
เจ้า
ครับ
อ๋อ นะเจ้า เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รอรอติดตามละจากไลฟ์สดตึงสามช่วงตัวเอาเป็นว่าบางท่านอาจจะบ่ได้ไปอยู่ในจุดตีท่านนายกอยู่
ครับ ครับ
มีพี่น้องประชาชนฝากเป็นข้อคำถามฝาก
ครับ
เป็นเสียงมานะครับครับ
เรื่อง เออเป็นเสียงเป็นภาพมาเจ้าว่าอยากจะให้ท่านนายกได้ย่าอะหยังฮือกับหมู่เฮาเจ้าเหนือกันห้อง
ดีเลยครับ
ไปพอกอยกันเลยเจ้า
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและท่านคณะรัฐมนตรีนะคะที่เดินทางมาถึงอำเภอแม่สายเหนือสุดสยามก็เป็นครั้งแรกนะคะประชาชนที่นี่ดีใจมากนะคะผู้ประกอบการในแห่งนี้ก็ดีใจกันมากนะคะว่าท่านให้ความสำคัญกับพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นจุดผ่านแดนถาวรแห่งเดียวของเมียนมานะคะก็คือท่าขี้เหล็กและแม่สายและยังเป็นจุดที่สิ้นสุดของถนนเอเชียไฮเวย์สองนะคะข้ามสะพานแห่งที่หนึ่งค่ะออกจากประเทศไทยที่สะพานแห่งที่หนึ่งแห่งนี้ค่ะ
อยากให้นายกบริหารจัดการเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องของประชาชนและควบคุมเศรษฐกิจให้ดีขึ้น แล้วก็อยากให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้ควบคุมเรื่องราคาสินค้า อย่างเกษตรกรก็ผลักดันให้เขามีราคาผลผลิตที่สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ในฐานะประชาชนก็อยากจะฝากถึงท่านนายกนะครับว่า นโยบายต่างๆนะครับที่ท่านได้หาเสียงไว้ตั้งแต่ตอนที่ท่านหาเสียงผมก็อยากจะสนับสนุนนะครับว่าขอให้โครงการต่างๆที่ท่านได้พูดไว้นั้น ทำได้จริงนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านนายกนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆฝากถึงเรื่องของเงินดิจิตอลนิดนึงนะครับเพราะว่า เรื่องของสี่กิโลเมตรนะครับเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยเป็นคนไกลบ้านนะครับบ้านอยู่นครสวรรค์แล้วก็มาทำงานที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะลำบากในเรื่องของการใช้เงินดิจิตอลของท่านนะครับแต่ก็หวังว่าจะได้เงินดิจิตอลในเร็ววันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ก็ก็ก็ฝากไปถึงครับรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนาะเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจนะครับเศรษฐกิจขอให้มันดีขึ้นกว่านี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นไอ้คนคนดอยเนาะก็คืออยากจะให้เพิ่มไอ้ให้ไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตร แล้วก็รวมไปถึงไอ้พวกน้ำมันน้ำมันก็ขึ้นมาก็นานแล้วเนาะอยากให้รีบแก้ไขแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอลในตัวหนึ่งนะครับบ้านผมมันอยู่ไอ้ทุรกันดารมันมันมันอยู่ไกลเนาะก็เลยว่าถ้าถ้าระยะแค่สี่กิโลเนี่ย มันมันแทบจะไปเป็นป่าเป็นภูเขา แล้วก็มันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้แล้วก็ร้านในร้านค้าในชุมชนมันก็มันก็ไม่มีสินค้าที่จะให้เลือกเยอะ แล้วมันอาจจะไอ้มีปัญหาในการใช้เงินตัวนี้เนาะแล้วอย่างก็คือว่า ไอ้เรื่องเรื่องถนนหนทางครับก็คืออยากจะให้เข้าไปดูแล ไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอยากให้เข้าไปดูแลให้ทั่วถึงกับพี่น้องบนดอยที่อยู่ไกลทุรกันดารนะเนาะเพราะว่ามันจะมันจะมีอีกหลายอย่างครับที่ต้องไปพัฒนาก็คืออยากจะให้เห็นไอ้อกของพี่น้องบนดอยด้วยนะครับขอบคุณครับผม
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเสียงจากพี่น้องประชาชนแต่ก็มีส่วนเยอะตีเงินดิจิตอลเนาะ
อืม
ครับ
ท่านรอง <laughs> เขาก็อ่าเขาก็มีคำถามเหมือนกัน
ต้นต้นปีก็เจ้า
ต้นปีต้นปีเลยก็ครับ
เอ่อที่เรามองไว้นะครับ ตอนแรกเราต้องการเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะครับหนึ่งมกราครับ
ครับครับ
แต่ว่าด้วยฟังก์ชันแล้วก็ด้วยระบบของอาช่วงปลายปีนะครับ เราก็ตอนนี้ตั้งไว้ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผมครับ
อ
อืม
ครับ และเพื่อให้
ืม
ครับ
รอบคอบมากที่สุดนะครับ ก็ดังที่ที่เมื่อกี้ในคอมเมนต์ในทีวีนะครับ ในส่วนของ สี่ กิโลเมตรนะตอนนั้นเป็น
เจ้า
ครับ
เป็นตุ๊กตาให้เห็นภาพ
เจ้า
ครับ
นะครับแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเราก็มาดูในเรื่องของอารัศมีต่างๆด้วย
อืม
งั้นให้เห็นภาพก็คือจะแบ่งตามเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาใหม่ๆ ก็ทุกคนน่าจะเห็นภาพได้ก็คือตาม หน่วยเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยเลือกตั้งจะเป็นตัววัดทั้งความหนาแน่นของภาคประชาชน
อ
ครับ
นะครับ
ืม
ประชาชนอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่ตามหีบเลือกตั้งตอนนั้นจะเป็นสเกลให้เห็นภาพว่ามันจะรัศมีขนาดไหน
อ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจถึงความความกังวลนะครับแล้วพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ห่างไกลรวมถึงห้างร้านประเภทสินค้าที่จะเข้าไม่ถึง
ืม ครับ
ตรงนี้เราเราได้ตระหนักนะครับแล้วก็จะทำงานให้อย่างละเอียดมากที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อกี้ในเรื่องของที่ฝากไว้ในประเด็นที่เราหาเสียงไว้นะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่กระทำการนะครับก็จะเห็นว่าการที่
ครับ ครับ
<coughs> ตั้งแต่เราอันนี้มานะครับเราก็ทำงานอย่างเต็มที่ให้สอดคล้องและทำตามสัญญาที่เรามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
ครับ
เจ้า
ก็อ่ะเดี๋ยวหนึ่งกุมภาแต่ใกล้ๆฮั่นก็คงจะมีข้อมูลชัดเจนขึ้นมาแหมแหมเยอะเหมือนกันว่าหนึ่งกุมภานี่เราจะฮับกันจะได้กันพ่องนะครับ
แน่นอนครับครับ
ของเฮานี่มีมีช่องทางให้พี่น้องประชาชนสะท้อนเสียงไปก็ครับว่ามีช่องทางให้เฮาให้เฮาได้แจ้งเรื่องจะได้กันพ่องครับท่านรองครับ
เจ้า แจ้งเรื่อง อืม
ครับมอบให้เป็นสาม สามช่องทางก็ได้ครับช่องทางที่หนึ่งนะครับก็คือไปที่
ได้ครับ
เว็บไซต์ของทำเนียบรัฐบาลนะครับรัฐบาลไทยนะครับไทย Government อันนั้นแจ้งได้เลยในภาพใหญ่นะครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยก็จะมีเว็บไซต์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ครับ
พีทีพี
ครับ
ดอท คอม นะครับในส่วนของผมที่จะเป็นกระบอกเสียงให้นะครับทั้งในส่วนของเชียงใหม่ภาคเหนือแล้วก็ระดับประเทศต่างๆนะครับก็ไปที่จักรพลตั้งสุทธิธรรมเว็บไซต์ ครับผมของทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ติดตามในใน Twitter หรือใน Instagram ได้ครับผม
อื ม ครับเพราะ
ครับ
เจ้า
ว่าของของท่านรองเองก็จะมีตึงช่องทางเพจช่องทางช่องทาง
ทุกช่องทาง
ครับทุกช่องทางครับ
อยู่แล้ว มีอย่างกับส่วนภาคเหนือเขาเอิ้นได้เรื่องท่องเที่ยวเรื่องหยัง
ยินดีที่สุดอย่างยิ่ง
พีเอ็ม สองจุดห้าก็แจ้งได้เลยอีหนอ
ครับ
ครับ
บ่บ่ อันต้องดูว่าเป็นเพจ เพจปลอมเพจแต้ตัวนะเจ้า ท่าน ท่านรอง
<laughs> แม่นแม่น
ครับอันนี้ก็จะเป็นเพจของทางพรรคเพื่อไทยนะครับก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีแอดมินนะครับกระจายในเรื่องของที่ได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับเราก็จะมอบให้ทางผู้สมัครและสสในพื้นที่ไป
อ๋อ ครับครับ
อืม
ปฏิบัติแล้วก็ action อย่างอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ
ส่วนของผมฝากไว้ในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ครับ
เจ้า
หากใครได้ได้ติดตามมาเคยเราได้ยื่นพรบอากาศสะอาดฉบับของพรรคเพื่อไทยโดยผมไปแล้ว
ครับ
นะครับถึงสภาชุดที่ ยี่สิบห้า จะตกไปนะครับแล้วก็ครั้งนี้ในรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะยื่นและของเราพรรคเพื่อไทยสสเชียงใหม่นะครับก็จะรวบรวมตอนนี้พรบเสร็จแล้วที่เป็นพรบแบบอัปเดตสุดนะครับได้เติม
เจ้า
ครับ
เต็มแล้วก็รีดไขมันทั้งหมดที่ถูกตีตกไปนะครับก็จะยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรภายในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็รวมถึงทางรัฐบาลท่านเศรษฐานะครับจะไปประชุม
อืม
ยู เอ็น ที่นิวยอร์กนะครับวันที่สิบแปด
อืม
ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็ตรงนี้จะมีวาระเรื่องของ climate change
ครับ
เรื่องของเอลนิโญและเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่บรรจุในการประชุม สำคัญนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราให้ความสำคัญกับ พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างแท้จริงแล้วก็จะเร่งแก้ไขพรบสิ่งเหล่านี้ครับให้เกิดขึ้นเพื่อทวงคืนอากาศบริสุทธิ์ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับ สิบแปด กันยานี่เลยครับ
แม่นครับ
อันแสดงว่าเซตจากเจียงใหม่นี่ก็
ไปต่อ
ไปต่อเลยครับ โอ
มีแซง้แหมน้อยครับ
<chuckles>
ครับ
วันพูกลงไหมเอาวันติดลงไหมครับ
ครับ
ก็จะไปบางปู นะครับไปเผายาเสพติดนะครับว่าเราเอาจริง
อืม เจ้า
อ๋อ
แต่กับเรื่องของการต่อต้านและปราบปรามยาเสพติดจะเผาแหมสามสิบสองตันนะครับ
ครับครับ อ
เจ้า
ที่ยาเสพติดที่บางปู
ืม
อืม
แล้วก็วัน วันที่ สิบแปด ก็ประชุมครม.วาระสอง
เจ้า
ครับ
ครับ แล้วก็ตอนช่วงบ่ายบินไปนิวยอร์กครับผม
โอ้โฮ
เจ้าโหภารกิจแน่นนะเจ้าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมรอติดตามกันได้รวมไปถึงท่านรองเองก็เป็นคนเจียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
อ่
ครับ
ผมครับครับ
า ฝากความหวังนี่
เนาะ
<laughs> แล้วก็อยู่ในพื้นที่ตัวนะเจ้าก็จะได้
แม่นครับ
ครับ
มีการอุจากันประชาสัมพันธ์ติดตามโครงการอะไรอย่างกันอย่างต่อเนื่องวันนี้ขอบพระคุณจัดหนักเลยเจ้าท่านรองจักรพลตั้งสุทธิธรรมรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตีมาอู้จากกับเราในรายการขอบพระคุณ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณ
ยินดี
เจ้า
เจ้านะครับยินดีเจ้านะครับผมครับ
ครับท่านรองครับ คุณผู้ชมครับย่างกันกำเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าส่งท้ายรายการกันต่อครับ